พาเดินชมรถสวยๆของดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ก็มีรถดีรถสวยให้เลือกเยอะมากเลย มีทั้งคูโบต้าทั้งยันม่านะครับ ชอบใจยันม่าสามสิบเก้าแรง สี่สิบเก้าแรง ห้าสิบเอ็ดแรง หรือคูโบต้าครับ คูโบต้าก็สนใจ สี่สิบแรง ห้าสิบแรงก็ทักเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ เรื่องราคาก็สอบถามได้เลยนะครับ มีทุกราคาทุกระดับ ความสวยของรถให้ลูกค้าเลือกนะครับ ลูกค้ามีงบประมาณเยอะก็เลือกคันสวยๆไป งบประมาณจำกัดก็แจ้งราคามาเลยครับ มีรามีราคาที่ ไม่แรงที่ลูกค้าซื้อได้เลยไหม ก็ถามเข้ามานะครับ คันไหนขายได้ก็พยายามจะขายให้ลูกค้าเลยนะครับ คันไหนขายได้ก็จะพยายามขายให้ลูกค้าเลย ไม่ให้ลูกค้าผิดหวังนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ คูโบต้าครับ คูโบต้าต้องการซื้อเงินสดเงินผ่อนก็ทักเข้ามานะครับ มีเงินเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ คันไหนที่ขายผ่อนให้ได้ก็จะบอกว่าขายได้นะครับ คันไหนที่ต้องดาวเยอะก็จะบอกว่าต้องดาวเยอะนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ครับ รถดีๆสวยๆจอดให้เลือก เยอะเยอะประมาณนี้เลย ครับ ที่ไหนเขาบอกว่าไม่เยอะก็มาดูที่นี่ได้เลยนะครับ เป็นที่เดียวในจังหวัดเลยที่มีรถแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุด นะครับ เรามีทั้งหมดสามสาขานะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์มีทั้งหมดสามสาขาครับ มีที่อำเภอนาด้วง อำเภอวังสะพุง แล้วก็บ้านธาตุนะครับ สนใจ ก็แวะชมได้ทั้งสามที่นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ ขอบคุณครับ